โอเคนะครับสอนวิธีการรับเงินเข้า True Money Wallet รัวๆเลยนะครับก็สามารถที่จะกดรับกดถอนได้รัวๆเลยนะครับในสองแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่เนาะเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างเมนูการติดตั้งในขณะนี้นะครับก็กดติดตั้งในขณะนี้ให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ
หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับตัวนี้นะครับก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะเราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วย Gmail หรือว่า Facebook นะครับแล้วแต่เราสะดวกเนาะลงทะเบียนไปเสร็จนะครับเมื่อมันจะสังเกตเห็นตรงคำว่ารหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถจะใส่รหัสเชิญตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวเลขตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับก็จะเป็น สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม เก้า ศูนย์นะครับจากนั้นก็กดส่งเนาะการที่เราใส่จะได้รับ สี่สิบห้า เพชรฟรีๆเลยนะครับหรือว่า สี่สิบห้า บาทเนาะตัวนี้เพชรหนึ่งเพชรนะครับก็คือ หนึ่ง บาทเลยนะครับตัวนี้ผมก็มีอยู่ สามร้อยสิบห้า เพชรนะครับก็คือ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ
โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ในสองรหัสคำเชิญไปนะครับก็จะรับเพชรฟรีนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า เพชรหรือว่า สี่สิบห้า บาทเลยเนาะซึ่งเพชรตัวนี้นะครับสามารถนำไปทำการถอนได้เนาะ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย เพชรก็คือ สี่ร้อย บาทนะครับ สูงสุดก็คือ สามพัน เพชรก็คือ สามพัน บาทเนาะใครที่มีเพชรแช่แข็งตัวนี้เยอะๆนะครับสามารถมากดละลายได้นะครับซึ่งการละลายเพชรเนี่ยจะใช้ในสอง วี พี ในสองการละลายเนาะ วี พี นะครับจะได้มาจากตัวไหนบ้างเนาะ วี พี ของเรานะครับจะได้มาจากการที่เราเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับก็สามารถที่จะกดเริ่มนะครับแล้วก็ไปทำการเล่นแยกสีได้เลยนะครับการเล่นงานทำงานประมาณนี้เลยเนาะก็เล่นไม่ได้ยากนะครับก็ นี่ก็แยกสีไปนะครับสี นี่ก็อยู่สีนี้นะโอเค ก็แยกไปครับ อ่าอันนี้ก็ ถ้าเกิดมันแยกไม่ได้แล้วนะครับเราก็ดูโฆษณาเนาะแต่ว่าถ้ามันแยกได้ก็ ลองแยกไปก่อนเนาะโอเคผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็แยกไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้สีน้ำเงินก็เทมานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บแล้วก็สีชมพูนะ เล่นไม่ได้ยากนะมีสมาธินิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้ต้องทำเวลาด้วยนะหากเวลาหมดก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะครับ เรียบร้อยก็ผ่านแล้วเนาะก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันก็จะได้รับในส่วนภารกิจรายวันตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้แนะนำให้มาทำนะดูโฆษณาห้าครั้งนะครับผ่านระดับยี่สิบ หรือว่าเติมหลอดครบห้าสิบหลอดนะครับก็ประมาณนี้ก็จะได้รับเหรียญได้รับ ความสำเร็จอะไรต่างๆด้วยนะ ก็ การหาเหรียญการหาแต้มการผ่าน วี พี ประมาณนี้เลยเนาะต้องบอกก่อนนะว่าแอปเนี้ยถอนได้ทั้งสองยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรด้านบนนะครับหรือว่าเป็นเหรียญมุมบนขวาเนาะก็สามารถกดถอน ซึ่งเพชร ซึ่งเหรียญตัวนี้ก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถกดถอนกรอกเบอร์ True Money Wallet ได้นะครับ เงินก็จะเข้าในส่วนของพรุ่งนี้เนาะหากเราถอนวันนี้เงินก็จะเข้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ที่จะได้รับเงินเนาะก็ประมาณนี้ ใครที่ดูอยู่นะครับ สนใจอยากจะเล่นตัวนี้ก็รีบเข้ามาเล่นเพราะว่าแอปนี้นะครับก็เล่นง่ายๆเนาะก็ติดอันดับก็จะได้รับรางวัลด้วยเนาะสำหรับใครนะครับที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในสองรหัสเชิญของตัวเองได้นะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็น สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม เก้า ศูนย์นะของท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะแตกต่างเราไปนะครับ ใครที่มีรหัสเชิญตัวนี้สามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับหากมีเพื่อนทำการใส่รหัสเชิญของเรานะครับ เราก็จะ ได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับ ก็จะหากเพื่อนเล่นไปนะครับ ถึงระดับ สิบห้า นะครับ เราก็จะได้รับ สองพันสี่ร้อย เหรียญเนาะจนถึงหากเพื่อนเล่นไป สองร้อยนะระดับระดับที่ สองร้อยนะพวกเราก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ หมื่นหกพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ วี พี บวก ยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ มีรหัสเชิญก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แลกเปลี่ยนกันได้เนาะเพราะว่า หนึ่ง คนเนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครที่ดูอยู่รีบเข้ามาเล่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตในสองการเล่นการทำงานการถอนยังถอนได้ปกติเนาะซึ่ง วี พี นะตอนนี้ผมก็จะเกือบผ่านแล้วนะเหลือแค่ หมื่น เหรียญหรือว่า หมื่น วี พี นะครับตัวนี้ก็จะผ่านแล้วเนาะก็จะสามารถปลดล็อกเพชรห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ มาปลดล็อกในส่วนของ ละลายตัวนี้ได้นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเนาะก็จะประมาณนี้ ใครที่ดูอยู่ก็ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับเข้ามาเล่นกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ